ที่เรามาครัวต้นไผ่นะครับ ที่สุพรรณบุรีนะฮะ อันนี้เชฟเชานะฮะที่สุพรรณบุรี
เมนูเมนูวันนี้เมนูอะไร
เมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้เมนูอะไรวะ
ชูชีชูชี
ปลาดุกปลาดุก
ชูชูชีปลาดุกนะฮะ
คัดเฉพาะปลาดุกตัวเมีย
คัดแล้วตัวเมียเหรอพี่ทำไมมันมีแต่หนวดทุกตัวเลยเป็นตัวเมียได้ไง
พูดดังไม่ได้นะ
ดูแล้ว
ยูทูบยูทูบ
ครัวบ้านๆนะฮะครัวต้นไผ่ฮะครัวต้นไผ่
ชูชีปลาดุก
เมนูอะไรนะฮะ
ชูชีปลาดุก
ชูชีปลาดุกครับดูหน้าตาด้วยนะครับ จะเห็นหำตุงๆไม่ต้องตกใจนะครับวิดีโอนี้ทำมาเพื่อเด็กและสตรีนะฮะ
โชว์ขนอุยโชว์ขนอุย
โอ้โห มันอาจจะกระเด็นกระดอนนิดนึงนะฮะ
ไม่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 สัตว์ไม่ดูเลยคราวนี้
นะฮะ นะครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบ้านๆนะฮะ
ไปหาดูหันไปหาลุงเลย
ลุงเหรอตอนนี้อ้วกแตกแล้วนะฮะก็คือ
เดี๋ยวสตาร์
คือสายตาแกอาจจะเป็นคนที่ดูการไกลนะฮะ สายตาสั้นนะ
ฟื้นแล้วฮะ
โล่งแล้วสบาย
โล่งแล้วนะฮะ บ่ายนะ
ตีหนึ่งวันนี้บอกเลย
ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งหกสิบแล้วฮะ
คนเดียวนะ
คนเดียวเลย
ต่อไปนะฮะเอ่ออาจารย์เชาก็จะเป็นคาราโอเกะนะฮะคาราโอเกะที่สุพรรณนะครับอูทองนะอูทอง นะครับดูนะครับอ้วนมากเลยครับตอนนี้มาปีนี้มีเมียแค่สิบเจ็ดคนเอง เมียเยอะมากนะครับเห็นหุ่นอย่างนี้นะบอกเลย เขาซี่เก่งมากครับ แม่ก็คงจะงงนะแกแกอายุยังไม่เยอะหรอกแต่แกจำลูกสะใภ้ไม่ค่อยได้
แม่ก็เรียกแต่อีหนู
เหรอ จริงเหรอไพ่ จริงบ้าไพ่
เออเนี่ยครับก็แกอายุไม่เยอะนะครับก็ประมาณสัก ร้อยเจ็ดปี
ดูที่ทรงผมไว้ก่อน
ดูที่ทรงผมก่อนนะครับเอกลักษณ์ของเขาพี่ชายคนนี้รักมากเลยนะฮะเขาขับ เอ็ม จี มานะฮะเป็นรถที่ดีมากมันไม่ใช่รถนะฮะมันเป็น โซฟาเคลื่อนที่
อากาศยานอากาศยาน
อากาศยานที่ไม่มีคำอธิบายได้ วันนี้ก็เมนูชูชีนะฮะปลาดุกปลาดุกเดี๋ยวรอแป๊บนึง
กระเด็นเด้อ โอ้ย
ห้อยห้อยห้อย ทอนไฟ
หน่อยหน่อย
นี่ครับเขาก็จะมีเอ่อมเหสีของเขานะฮะคนนี้เลย ฝั่งขวาฝั่งขวามือนะเรยาครับเรยา
อะไร
มีเอ่อ ก็จะมีใหม่นะครับเป็นงานเล็กๆนะฮะที่เรา
มีใครไม่รู้จักถามถามผู้ชมด้วยถามเพื่อนๆด้วยทุกคนรู้จักไมค์กันไหมครับ
ทุกคนรู้จักไหมกันโอเคนะฮะโอเค
ถามเลย
ใส่เสื้อนะครับเพราะว่าเป็นการท้าทายน้ำมันนะฮะ มันก็จะกระเด็นกระดอนนิดหน่อย ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
นักรบย่อมมีบาดแผล ไปดูดิไปดูดิ ไปดูดิ
ครับก็คือ
ไปดูดิ
ดูอะไรไม่มีไม่ถึงหรอก
ไปดูหันนี้ดิ ตรงนี้โอ้ตายแล้ว
ใหญ่เหรอ ก็ไปกับพี่เขา เดี๋ยวก็ครับให้เสด็จน้ำมันก่อนนะฮะ
ใส่กะทิเหรอ
ซูชิพี่
ไม่ต้องใส่กะทิไง
ไม่ใส่ไม่ใส่
คนละแบบกัน ไม่ใส่เผ็ดแล้วดิ
เขาเรียกอะไรนะ
อ่าถูกจบไป
ไม่ใช่
แต่ว่าผมเรียกซูชิแหละ
นี่เมนูหนึ่งนะฮะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้
ปลาปลาปลา
อ่าเฮ้ยอะไรกันวะ
ปลาอะไรฮะ ปลานิลเหรอครับ
ปลานิลปลานิล
ปลานิลน้ำยาเหรอครับ
น้ำยาขนมจีนครับผม
น้ำยาขนมจีนนะฮะ
ตกซะละไอสัตว์ขา
เนี่ยปลาเนี่ย <laughs> ดิ้นเปล่าปลาดิ้นเปล่าวะ
ขา ขา
ก็เนี่ย
ไซส์ไซส์น่าจะโลกว่าครับต่อตัว
โลกว่าเลยโอ้
ตกมาจากไอ้นี่คลอง
โลกว่าโลกว่า
ที่นี่เขาแบบตกได้นะฮะไม่ต้องแบบไปซื้อตลาดเลย
แต่เมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาเลย
คอยขับมอเตอร์ไซค์ไปตกที่ตลาดมา
เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวดิเอาไว้ก่อนดิ